ขอบคุณตัวเองที่ทำให้มีวันนี้ ผมเคยเป็นเด็กหนุ่มที่เคยลุ่มหลงกับแสงสีเสียง ผมใช้ชีวิตสนุกไปวันๆ ชอบเที่ยว ชอบสังสรรค์ และใช้เงินอย่างไม่เคยระวัง แต่แล้ววันนั้นก็มาถึง
และสังคมแห่งชาติค่ะ ที่คาดว่าจะมีตัวเลขของผู้ว่างงานเกิดขึ้น
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ส่วนการจ้างงานในภาคบริการที่ไม่ใช่การท่องเที่ยว กลุ่มนี้จะได้รับผลกระทบจากการถูกปิดสถานที่
คุณคงเข้าใจนะครับ เงินเดือนก้อนสุดท้าย ขอให้คุณโชคดีนะครับ
ครับ สวัสดีครับแม่
สบายดีไหมลูก
ครับ ผมก็สบายดีครับแม่ แต่ก็ยุ่งๆ เรื่องงานนิดหน่อย แม่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านเราสิลูก
ครับแม่ ผมคิดว่าผมคงต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว อันนี้ก็สภาพยังดีอยู่ อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็ขายๆ ไปแหละ กลับบ้านนอกกัน กว่าจะถึงบ้าน แม่ แม่ครับ แม่ครับ
อ้าว กลับมาเมื่อไหร่อะลูก
เพิ่งถึงครับ
ทำไมกลับมาไม่บอกแม่ด้วยอะลูก
ผมอยากจะเซอร์ไพรส์แม่ไงครับ ผมจะกลับมาช่วยแม่ทำสวน แม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะทำเกษตรพอเพียงตามปรัชญาขององค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ดีไหมครับแม่ เราจะได้มีกิน มีใช้ และก็มีภูมิคุ้มกัน อีกนิดเดียวแม่ เดี๋ยวเราจะไปเก็บพริกกัน วันนี้แม่จะทำเมนูอะไรให้ผมกิน
วันนี้เรากินปลาย่างกับน้ำบูดูไข่ลวก
อร่อย ให้ผมกินด้วยนะครับ นี่ครับแม่
จนวันนี้ผมได้ทำหน้าที่เป็นเกษตรกรอย่างเต็มตัว มีพื้นที่ทำการเกษตรที่ขยายขึ้นเรื่อยๆ ปลูกผัก ปลูกผลไม้ ทั้งเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงแพะ และยังมีบ่อปลาเล็กๆ ไว้ข้างบ้าน ตอนนี้ผมกลายเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่รู้จักกันในฐานะเกษตรกรแบบผสมผสาน มีผู้คนมากมายให้ความสนใจ มาขอคำแนะนำจากตัวผม สิ่งที่เกิดขึ้น นอกจากจะทำให้ผมมีความสุขแล้ว ยังทำให้ผมรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้นอีกด้วยครับ
ส่วนบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นคอกที่ผมเอาไว้เลี้ยงแพะครับ ตอนนี้แพะที่ผมเลี้ยงก็จะมีอยู่ประมาณ 20 กว่าตัว มีทั้งแพะนมและก็แพะเนื้อ ส่วนใหญ่แล้วแพะที่นี่ก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ อาหารที่ผมให้ก็จะเป็นอาหารที่หาได้ตามละแวกใกล้เคียงนะครับ
กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน เหลือก็แบ่งปัน
อ้าว กะแวมาจากไหน พอดีผมเก็บมะเขือมา ก็เอาไปกินไหม
ผมว่าผมไม่ต้องการอะไรมากมายหรอกครับ แค่มีกิน มีใช้ มีครอบครัวที่อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา แค่นี้ผมก็เรียกมันว่าความสุขแล้วครับ
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จากวารสารชัยพัฒนาประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2542